เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้พี่จะทำเมนูอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือเห็ดที่เพื่อนเปรี้ยวเก็บมาให้เปรี้ยวแช่ไว้ในน้ำนะคะ ให้เขา นิ่มหน่อย เห็ดทรัตคันเตแรนนะคะ เห็ดดำนะคะ ขาเหลืองนะคะ เห็ดดำขาเหลืองหรือขาดำไม่แน่ใจ เพื่อนเก็บมาให้นะคะ ตากแห้งไว้นะคะเปรี้ยวจะช่วยเพื่อนซื้อแล้วเพื่อนให้บ้างนะคะ เก็บไว้เยอะมากต้องทำมาทำกินนะคะ แล้วก็มีเห็ดตัวนี้ค่ะคำปิญญูนอร่อยสด เปรี้ยวก็ใช้ใบหอมต้นหอมผักชีนะคะ ต้นผักชีก็ <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไม่เหมือนบ้านเรานะมันซื้อมาเยอะก็กินไม่ทันก็เสีย นะคะเพื่อนๆนี่ก็หัวหอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เครื่องเทศเน้นเครื่องเทศหน่อยนะคะอะไรเมนูนี้ <laughs> เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเปรี้ยวก็จะมาใส่ผักด้วยนะคะ เน้นให้ทานผักนะคะ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อยนะคะ ผสมลงไปเพราะว่าถั่วเนี่ยให้โปรตีนนะคะ ต้องทานนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเพิ่มสีสันนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูปลานะคะเพื่อนๆนี่มาดูเลยค่ะเพื่อนๆปลาค่ะเปรี้ยวได้ท้องปลานะคะ มาจากพี่ปูโมทาล่านะคะ พี่ปูขายอยู่ที่กิโลละ60 คราวนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยู่ในเขต สวีเดนหรือใกล้เคียงโมทาล่านะคะ พี่เขาจะ ใส่แพ็คส่งให้ที่ไปรษณีย์และก็จะแพ็คแบบแช่แข็งไปให้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเพื่อนจะทำอะไร เพื่อนๆเห็นไหมคะหม้อเริ่มเดือดแล้ว พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ เปรี้ยวก็จะใส่ ตะไคร้ที่เปรี้ยวโขลกไว้กับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไป เมนูนี้เปรี้ยวจะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนเปรี้ยวทานเผ็ดมากไม่ได้เขาป่วยอยู่นะคะ เปรี้ยวก็ใส่เห็ดลงไปเลย เพราะว่าเห็ดเขาสุกยากเนาะ ตะไคร้ส่วนหนึ่งนี่ค่ะ ตะไคร้ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เห็ดเนี่ยเราใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ข่าตะไคร้ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หอม เขาอาจจะชอบแบบเปื่อยๆอะใส่ลงไปครึ่งนึง แต่อันนึงให้มันแบบกรุบๆแล้วกัน นะคะเพื่อนๆเนี่ยเปรี้ยวก็ใส่ต้มพวกนี้ก่อนนะคะ ให้เห็ดเขาสุกก่อนแล้วค่อยใส่ปลาไปทีหลังนะคะ เปรี้ยวลืมบอกไปนะคะว่าเปรี้ยวใส่เกลือแล้วก็ รสดีไม่ใช่รสดีค่ะ คนอปลาค่ะ นี่แม่สามีซื้อมาให้จากสเปนนะคะ เปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ในระหว่างนี้ก็ให้เห็ดเขาเดือดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย บางครั้งมันก็ต้องทานแบบแซ่บๆบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เขาเดือดไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที เพื่อนๆเห็นไหมคะ พอ เห็ดเริ่มสุกแล้ว เปรี้ยวก็จะมาปรุงนะคะ เพื่อนคนนี้ไม่ชอบ ไม่ทานเค็มนะคะ เปรี้ยวก็จะใช้ พริกเผาแทนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาทานเผ็ดจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้เพื่อนเปรี้ยวแต่ละคนก็ป่วยเป็นโควิด ป่วยเป็นมะเร็ง ป่วยเป็นเบาหวาน ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เราทำได้ก็คือทำอาหารแล้วก็ไปทิ้งไว้หน้าบ้านให้เพื่อนๆนะคะ <laughs> โอ้ย ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พอเปรี้ยวใส่ของพวกนี้ลงไปแล้วใช่ไหมคะ เปรี้ยวก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เนี่ย เนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกนะ มะขามเปียกนะคะ ในขณะที่เราใส่ของพวกนี้ลงไป เราไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะเสียรสชาตินะคะ หอมใส่ลงไปคลุมหน้าเลยค่ะ แล้วอันนี้เราค่อยใส่ทีหลัง แล้วก็เปรี้ยวก็จะใส่ ผักตัวนี้ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ให้เขาทานผักด้วยนะคะ ในเวลาเดียวกันมันอาจจะดูมั่วไปหน่อยนะคะ แต่มันมีความจำเป็นค่ะ จำเป็นกับร่างกายนะคะ เราพลิกแพลงเอานะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วเปรี้ยวก็ ใส่พริกเผาใส่ลงไปแล้วใช่ไหม แล้วเปรี้ยวก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ใส่เพื่อให้มัน ไม่ต้องไปคนเขานะคะเพื่อนๆ แค่นั้นพอ แล้วเราค่อยปรุงรสเอาทีหลังค่ะ อยากใส่มะนาว อยากใส่มะขามเปียกค่อยปรุงรสเอาทีหลังนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาต้มจนสุกผักยุบแล้วค่อยใส่ต้นหอมแล้วก็ถั่วตัวนี้ลงไปนะคะ เพราะเขาสุกง่าย นี่แหละค่ะ แล้วมาดูกันอีกทีนะคะว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหม เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ